สถาบันชาวไร่อ้อยเร่งติดตามเงินช่วยเหลือเงินอ้อยสด120บาทต่อตันนำเรื่องเข้ากระทรวงอุตสาหกรรมในวันที่13กันยายนปี2565นี้ เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ ยังคงต้องติดตามกันต่อนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเป็นจำนวนเงิน120บาทต่อตันอ้อยนะครับที่ทางภาครัฐนะครับมีนโยบายนะครับในเรื่องของเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ไม่เผาอ้อยนะครับและส่งอ้อยสดให้กับทางโรงงานน้ำตาลซึ่งในขณะนี้นะครับหลังจากที่มีการยื่นเรื่องเข้าครม.ไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่6กันยายนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ที่มีการติดตามข่าวสารนะครับเรื่องก็ยังไม่ได้ผ่านครม.นะครับทางรัฐบาลนะครับก็ยังนิ่งเฉยอยู่นั่นเองนะครับ ทางชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานนะครับได้มีการติดตามเร่งรัดในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยในฤดูการผลิตปี 2564/65 นะครับโดยมี 4 องค์กรชาวไร่อ้อยนะครับซึ่งประกอบไปด้วยชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานนะครับ สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยและสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนั่นเองครับได้มีการหารือร่วมกันในเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีนะครับในฤดูการผลิตปี 2564/65 ในอัตราตันละ120บาทต่อตันนะครับซึ่งมีความล่าช้านะครับและยังไม่ได้มีการนำเสนอเข้าครม.จึงเห็นควรนะครับให้ทุกสมาคมนำสมาชิกสมาคมในแต่ละพื้นที่นะครับคนละ1รถตู้เพื่อมาทวงถามเร่งรัดนะครับให้นำเรื่องดังกล่าวเสนอเข้าครม.เป็นการอย่างเร่งด่วนนั่นเองครับซึ่งในวันอังคารที่13กันยายนปี 2565 นี้เวลา 10 นาฬิกานะครับโดยจะรวมตัวกันที่กระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับจึงมีการออกประกาศนะครับให้ทางชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยแห่งภาคอีสานนะครับและสมาคมต่างๆนะครับให้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับและคณะมาพร้อมเพรียงกันตามวันเวลานะครับและสถานที่ดังกล่าวด้วยนั่นเองครับ โดยมีการลงนามนะครับโดยนายธีรชัยแสนแก้วประธานชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยแห่งภาคอีสานนั่นเองครับ สำหรับทางเรานะครับจะติดตามความคืบหน้านะครับเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยตรงนี้นะครับจนกว่าพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ